ตอนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้นะเขารู้สึกกับคุณยังไง เขายังมีใจหรือว่ายังรักคุณอยู่ไหม มันอาจจะเหมาะกับสถานการณ์ของคนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนหรืออาจจะเป็นยังเป็นคนคุยกันอยู่เนาะ step แบบ เขาเรียกอะไรอะ stage ที่ยังคุยกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้ commitment นะ ไปดูกันว่าแล้วเขายังไงนะคะ เขายังชอบคุณอยู่ไหม เขายังมีใจให้อยู่หรือเปล่านะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างเนาะ9เหรียญเขายังมีความรักตัวเองสูงอยู่นะคะ ยังมีความรักตัวเองยังพอใจกับชีวิตของตัวเองในตอนนี้อยู่นะคะ คือแบบยังไม่อยากมีใคร ไม่ใช่ไม่อยากมีคุณนะ ยังไม่อยากมีใครเป็นตัวเป็นตนนะคะ ยังรู้สึกว่าชีวิตเขาก็ยังไม่ได้แบบ ต้องการที่จะไปดูแลใครจริงจังขนาดนั้น ดูแลในที่นี้ของหญิงจะหมายถึงว่า ดูแลจิตใจเนาะ บางทีเรามีแฟนสักคนหรือว่าเรามีใครเข้ามาในชีวิตสักคนหนึ่งเนี่ยเราต้องรับผิดชอบความรู้สึกกันและกันนะคะเขาอาจจะยังไม่อยาก ที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของใครก็ได้นะคะ การคุยกันแล้วมันจะต้องถนอมน้ำใจนู่นนี่นั่น นะคะ มันก็เป็น สิ่งที่คนพัฒนาแล้วควรจะมีนะ <laughs> คือเขาก็เป็นคนแบบนั้นนะคะ คือเขาก็ชีวิตเขาก็ดูมีคุณภาพดีนะคะ ดูมีความสุขแล้วก็ดูแบบยังมีความสุขกับตัวเองยังเติมตัวเองได้อยู่ ยังไม่อยากที่จะ มีใครเป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะปิดใจนะ ไพ่9เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่เปิดใจรอนะ The Magician เขาชอบคุยกับคุณนะคะ ชอบคุยหรือชอบที่จะรู้เรื่องราว ชอบที่สื่อสาร และเขาชอบคนที่สื่อสารเก่งๆนะคะ ชอบ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ที่เป็น สองใบนะคะ ที่ในไพ่ทาโร่มี 78 ใบ มี 2 ใบที่มี Infinity นะคะ ก็คือไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่ The Strength นะคะ ก็คือเป็นไพ่ที่มีความฉลาด มีวาทศิลป์ มีทักษะในการเจรจานะคะ ใช้สมอง ใช้ตรรกะอะไรอย่างนี้นะคะ เขาเป็นคนชอบคนฉลาดนะคะ ชอบคนฉลาด ชอบ รูปร่างหน้าตาอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ได้ 100% ว่าเขาจะชอบคนที่ สวยอย่างเดียว หรือว่าหล่ออย่างเดียวนะคะเขาชอบคนที่ฉลาด คิดเป็นใช้ชีวิตเป็นพูดเป็นรู้ว่า ต้องรุกตอนไหนต้องถอยตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ เลือกเยอะนิดนึง จริงๆตัวเขาเองก็น่าจะเป็นคนที่ฉลาดเหมือนกันนะคะ เขาโฟกัสนะคะ โฟกัสไปที่การทำงานหรือว่าการ build business ของเขานะ เขามี passion นะคะในการทำงานในการ คือในไพ่เนี้ยเป็นคนที่มีคุณภาพนะ เพราะว่าดูเขาไม่เฉเลยนะ ไม่เฉไฉไปทางแบบเรื่องที่มันแบบไม่ค่อยมีประโยชน์นะ เก้าเหรียญเอ่ย The Magician เอ่ย King of Wands เอ่ยเนี่ยเป็นไพ่ที่ เลิศนะคะ เป็นไพ่ที่เลิศก็คือเป็นไพ่ดีนะ แสดงว่าเขาอ่ะเป็นคนที่น่าสนใจคนหนึ่งเลย ถ้าคุณสนใจคนแบบนี้ สนับสนุนนะคะ เดี๋ยวไปดูไพ่ต่อไปก่อน King of Swords นะคะ 4 ใบที่เปิดขึ้นมาขออีกหนึ่งใบ 5ถ้วยนะคะ เขาเนี่ยอาจจะมีปมในอดีตนะ อาจจะเคยผิดหวังความรักมาแล้วยังไม่พร้อมที่จะมีใครเป็นจริงเป็นจัง นะคะ ก็เลยจะมีกำแพงนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้ถามว่า move on ได้ไหม move on ได้ระดับหนึ่ง แต่ยังไม่พร้อมเต็มที่ นะคะ ชอบคุณไหม หญิงว่าเขายังไม่ได้ชอบคุณมาก ยังไม่ได้รักคุณมาก หรือแบบที่เราถามเมื่อกี้ว่าเขายังรักไหม เขาอาจจะ ถ้าเป็นคนเก่า แล้วมาถามกันเนี่ย จะตอบได้เลยว่าเป็นคนที่รัก ยังรักอยู่นะคะ ยังรักยังเสียดายยังอยากกลับมายังอะไรอาวรณ์แต่ถ้าเป็นบริบทที่ถ้าคุณคุยกันอยู่ เป็นคนใหม่นะคะ เป็นคนใหม่ยัง stage แบบคุยกันอยู่ ยังมีการแบบยังไม่ได้รู้จักกันดีเท่าไหร่นะคะ อยากจะบอกเลยเขายังไม่ได้รักนะคะเขายังไม่ได้รัก แต่เขาไม่ปิดใจเขาคุยได้ ซึ่งการคุยแบบเนี้ย ถ้าเป็นคนใหม่การคุยแบบเนี้ยจะเป็นลักษณะที่มัน ไม่สม่ำเสมอนะคะ เขาอาจจะมีคุยบ้าง คุย3วันหายไป1วัน คุย2วันหายไป1วัน หรือคุยอาทิตย์นึงแล้ววันมีวันนึงหายไปอะไรอย่างเงี้ย คือใจเขาไม่ได้จดจ่ออยู่ที่คุณคนเดียวนะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีใครอะไรเลย หมอเขาไม่ได้มีแฟนไม่ได้เลิกกับใครมาเลย เขาอาจจะเหนื่อยกับชีวิตเขาอยู่ที่เขาต้องทำงานแล้วก็หาเงิน แต่มันไม่ใช่เหนื่อยแบบเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาอาจจะแบบอยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปง่ายๆก็คือคนที่คุณดิวอยู่ด้วย ถ้าเป็น stage การคุยกันเนี่ยเขายังไม่ได้โฟกัสที่คุณ 100% คุณควรที่จะหันกลับมาโฟกัสชีวิตของตัวเองหญิงคิดว่าทุกคนมี sense นะ ถึงจะไม่ได้เป็นหมอดู จะมี sense ว่าคนคนนี้เขาให้ใจเรามาหรือยังใจมันจะบาง ใจมันจะ feel ได้ว่า ให้เชื่อ sense ตัวเองนะคะ คนทุกคนมี intuition หมดนะคะ มี instinct มี intuition หมด มีสัญชาตญาณ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความรู้สึกนึกคิดจิตใต้สำนึกนะคะ มันจะบอกคุณอยู่ลึกๆนะคะ ว่าเขารู้สึกไงให้เชื่อตัวเองนะคะ อ่ะถ้าไม่เชื่อก็มาดูไพ่เสริมก็ได้นะคะ ไหนๆก็ดูแล้วจะดูเพิ่มอีกสัก3ใบนะ ค่ะจริงๆเขามีความตั้งใจดีนะคะ ที่จะ มีครอบครัวที่สมบูรณ์ในระดับที่เขาต้องการเนาะไพ่10ถ้วยนะคะไพ่10ถ้วยขึ้นแสดงว่าคุณกับเขามีโอกาสพัฒนาสูงอยู่เพียงแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้โฟกัสที่คุณเฉยๆแต่ถ้า take time หรือว่า ใช้เวลาในการเรียนรู้รู้จักกันมากกว่านี้คุณสองคนต้องไปกันได้สวยแน่ๆเลยนะคะ energy เขาดีไงตั้งแต่ตอนแรกที่หญิงบอกเนาะ อัศวินถือไม้เท้าเขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะหรือเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศหรืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่คนละจังหวัดกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าตอนนี้นะ จากหัวข้อเนาะว่าเขารู้สึกยังไงเขายังรักอยู่ไหมแสดงว่าอาจจะแบบ มันไม่แน่ใจในความสัมพันธ์แล้วก็อาจจะหายไปนะคะอาจจะหายไปหรืออาจจะต่างคนต่างเงียบอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเขาก็มานะคะ เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาติดต่อมาเองนะคะ เดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์หรือว่ามาพูดอะไรกับคุณเอง ไม่นานนี้แหละนะคะ คิดว่าอาจจะประมาณสักแบบ1สัปดาห์ไม่เกินนะคะ1สัปดาห์ เหมือนเขาไปเคลียร์ energy อะพลังงานเขาจริงๆพลังงานเขาไม่ได้เสียเลยนะ พลังงานก็ดี เขาไปตกลงกับตัวเอง <laughs> ตกลงว่าจะเอายังไงกับคุณกันแน่ เพราะว่าจริงๆ ใจเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสที่คุณ 100% หรือว่าเขายังไม่ได้ชอบคุณ 100% แต่เขารู้ว่าถ้าคบกับคุณน่ะ ชีวิตเขาจะดียังไงนะคะ ชีวิตเขาจะไปถึงแบบจุดที่เขาต้องการยังไงในเรื่องคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่แบบก็เป็นของดีเหมือนกันอะนะคะเป็นคนที่แบบก็คล้ายๆเขาอะเป็นคนที่โฟกัสงานเป็นคนคุณภาพ เป็นคนที่อยากจะ challenge ตัวเอง เป็นคนที่แบบก็มีโลกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกันนะคะ ไม่กดดัน เพราะว่าหน้าไพ่ไม่อึดอัดเลยนะ หน้าไพ่ไม่มี ความอึดอัดที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้เลยนะ มันจะเป็นอะไรที่แบบ flexible สบายๆ ยืดหยุ่นได้ ถอยได้ ขยับเข้าได้ แล้วก็จูนได้ แล้วก็ไปต่อได้นะคะ ก็เป็นหน้าไพ่ที่ค่อนข้างสวยนะต้องบอกเลยว่าค่อนข้างสวย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อมาแนวโน้มที่คุณจะได้ไปอีก step หนึ่งอะ สวยมากนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานนี้นะคะเขา รู้สึกยังไง เขาเปิดช่องให้กับคุณค่ะ แต่ยังไม่ได้โฟกัสคุณ 100% แต่ใน in the near future หรือว่าแบบ อนาคตอันใกล้เนี้ย ก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาใหม่แล้วทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ พัฒนาไปอีก step หนึ่งได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้รักมาก แต่อนาคตมีโอกาสรักมากแน่นอนนะคะ ถ้าตามนับไพ่เนาะ10ถ้วยมันก็ เต็ม10อะนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ก็จะมีแบบโทรคุยมีแบบพิมพ์ตอบนะคะ หรือใครอยากจะปรึกษาปัญหาอย่างอื่น ก็ได้ หรือว่าพลังงานไม่ดีเลย รู้สึกแบบน้อยเนื้อต่ำใจอะไรก็ มาหาได้นะคะ หญิงชอบดูดวงในแบบจิตวิทยาด้วยเนาะ ก็คือแบบอาจจะแบบ จริงๆ อยากจะบอกทุกคนว่าดวงมัน 30% เราดูเพื่อเป็น guideline นะ ถึงจะดูส่วนตัวนะคะ อีกเกินครึ่งเนี่ยมันอยู่ที่เราด้วยนะคะ อย่างถ้าเจอไพ่แบบนี้มา ถ้ารู้ว่าเขาถอย อยากจะมี space นะคะ ต้องให้ space กันเนาะ ความสัมพันธ์มันเป็นอะไรที่ ความสัมพันธ์ที่มันกดดันกันมากๆ มันไม่ค่อยรอดนะคะ มันเหนื่อยมากเลยนะ แต่ถ้าจะให้ space แบบในไพ่เนี้ยคือแบบเว้นช่องว่างนิดนึงนะคะ มันจะดีนะคะ ช้าๆเนาะ ช้าๆ อย่ารีบร้อนกับความสัมพันธ์นะคะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ